เมื่อฆาตกรลูกสาวรอดพ้นจากความผิดที่เขาได้ทำและกฎหมายไม่สามารถเอาผิดได้ทำให้ André Bamberski ตัดสินใจแล้วว่าจะลงโทษฆาตกรด้วยมือของเขาเอง พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ ยอดคุณพ่อล้างแค้นสุดขอบโลก วันที่ 10 กรกฎาคม ปี 1982 เช้าวันที่อากาศอบอุ่นในฤดูร้อนเมืองเปสบุสเกครับประเทศฝรั่งเศส André Bamberski กำลังพักผ่อนอยู่ในบ้าน ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น สัญญาณที่ผิดปกติทำให้เช้าในวันนั้นของเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล อังเดเป็นนักบัญชีที่ประสบความสำเร็จใช้ชีวิตที่เรียบง่าย หลังจากที่หย่าร้างกับภรรยามาได้หลายปี อีกด้านหนึ่งของสายก็คือดานิเอเล่อดีตภรรยาของเขานั่นเอง ซึ่งเธอนั้นอาศัยอยู่ในลินดาวประเทศเยอรมนี เธอได้แจ้งกับอังเดว่าคารินกาลูกสาวเพียงคนเดียวของเขานั้นได้เสียชีวิตลงแล้ว ซึ่งคารินกาเองมีอายุเพียง 14 ปีนะครับ พออังเดได้ยินเข้าก็ถึงกับไปไม่เป็น เข่าทรุดและทำอะไรไม่ถูก เขาได้ถามเธอว่าลูกสาวของเรานั้นตายได้อย่างไร ด้วยความที่ลูกสาวนั้นเป็นวัยรุ่นที่สุขภาพดี จิตใจดีใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นปกติ แถมเธอยังเล่นกีฬาอีกตั้งหลายประเภท เธอนั้นจะตายได้อย่างไร ตามที่ดานิเอเล่กล่าวบอกว่าคารินก้านั้นเสียชีวิตลงในกลางดึกครับ และยังไม่มีการชันสูตรพลิกศพใดๆเกิดขึ้น แต่ทุกอย่างนั้นกำลังดำเนินการตามกฎหมายอยู่ ซึ่งขั้นตอนอยู่ในมือของตำรวจแล้ว และกำลังจัดการอยู่ ดานิเอเล่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับขั้นตอนการชันสูตรพลิกศพครับ เนื่องจากดีเทอร์คอมบาร์ครับสามีเธอครับ ซึ่งเป็นสามีใหม่นะครับ เป็นทั้งแพทย์อดีตนักการทูตที่มีชื่อเสียง และยังเป็นเพื่อนกับผู้คนในระดับที่สูงๆครับ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในปี 1975 ดานิเอเล่ได้หย่าร้างกับอังเดครับ และมีสามีใหม่ชื่อว่าคอมบาร์ครับ ดานิเอเล่และคารินกาครับและน้องชายของเธอนั้นได้ย้ายมาอยู่กับคอมบาร์ครับในเยอรมนี อังเดได้รู้ข่าวว่าคนที่พบศพคนแรกนั้นคือคอมบาร์ครับ และเขาเองก็เป็นคนเรียกหมอให้มาที่เกิดเหตุครับ ชื่อว่าดรจ็อบครับ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุคอมบาร์เล่ากับหมอว่าเมื่อประมาณทุ่มครึ่งของเย็นวันก่อน เขาได้ฉีดเหล็กกับโคบอลต์ครับให้กับคารินกาครับ ซึ่งเขาเองก็ปฏิเสธที่จะพูดถึงข้อมูลตรงนี้กับตำรวจนะครับ จากข้อมูลเบื้องต้นของคอมบาร์ครับ สารประกอบนี้ครับจะช่วยรักษาโรคโลหิตจางให้กับคารินกาครับ เมื่อเวลาผ่านไป เขาบอกว่าประมาณเที่ยงคืนถัดมาครับ เขาได้ฉีดโดปามีนครับเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจให้กับคารินกาครับ และนั่นก็ยังไม่พอนะครับ การชันสูตรพลิกศพดำเนินการโดยดรฮอลแมนครับกับดรโดแมนครับคอมบาร์ก็เข้าร่วมด้วยนะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้เส้นสายได้ยังไงที่เข้าไปชันสูตรพลิกศพด้วย ผลชันสูตรพลิกศพพบว่าช่องคลอดของคารินกานั้นได้ขาดครับ และมีเลือดปนอยู่ในชุดชั้นในของเธอ นอกจากนี้ยังมีร่องรอยการฉีดยาอยู่หลายรอยครับที่แขนขาและลำคอของเธอด้วยครับ การตรวจสอบภายในครับพบว่ามีสารสีขาวอยู่ในช่องคลอดของเธอก็คงเดาได้นะครับว่าคือสารอะไร และอาหารที่ไม่ย่อยในท้องของเธอนั้นทำให้ยิ่งผิดปกติไปกันใหญ่ครับ แต่การชันสูตรพลิกศพในครั้งนี้นะครับไม่มีการทดสอบเรื่องพิษวิทยาครับในร่างกายของเธอ และเวลาโดยประมาณของการเสียชีวิตของเธอนั้นอยู่ระหว่างตี 3ถึงตี 4ครับ อย่างไรก็ตามครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นดูผิดปกติไปหมด ทางหมอเองก็ไม่สามารถอธิบายเรื่องอาหารที่ไม่ย่อยในกระเพาะของเธอได้ เนื่องจากคารินกากินครั้งสุดท้ายเมื่อตอน1 ทุ่ม และอาหารของเธอนั้นควรจะถูกย่อยตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว นอกจากนี้ก็ยังไม่มีการวิเคราะห์สารสีขาวในช่องคลอดของเธอเลย แม้ว่าจะมีการค้นพบสิ่งที่น่าสงสัยเต็มไปหมด แต่คอมบาร์ก็ไม่ได้รับการสืบสวนหรือให้ตรวจสอบแต่อย่างใด ผู้บัญชาการเกบาร์ครับแห่งสำนักงานตำรวจลินดาวครับได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับคอมบาร์ครับทั้งคู่ได้พูดคุยบางอย่าง มีเรื่องบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกสื่อออกไปครับคอมบาร์ครับเขาได้บอกว่าเขาได้ฉีดธาตุเหล็กกับโคบอลต์ให้คาริงกาเพื่อรักษาโรคโลหิตจางในช่วงอาหารเย็น นอกจากนี้เขายังกล่าวด้วยว่าเมื่อเขาพบว่าเธอนั้นหมดสติอยู่ เขาได้ฉีดโดปามีนและสารบางอย่าง เพื่อปลุกให้เธอตื่นขึ้นครับ แพทย์สรุปว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรม เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถระบุสาเหตุการตายของเธอได้ แต่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าให้ใส่การเสียชีวิตของคารินกานั้นเป็นการเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว เพราะเป็นโรคลมแดดจากการเล่นวินเซิร์ฟเมื่อวันก่อน มันดูไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับ 3 เดือนต่อมาสำเนารายงานชันสูตรพลิกศพของลูกสาวในที่สุดก็มาถึงมือของอังเดครับ แต่ในเวลาตอนนั้นเองคดีของลูกสาวเขาก็ได้ปิดไปนานแล้วคลื่นแห่งความหวาดกลัวและความโกรธแค้นได้ปกคลุมอังเด ขณะที่เขาอ่านผลการวิจัยสำหรับเขาแล้วข้อความนั้นมันยิ่งตอกย้ำเขาครับกับความจริงที่ว่าลูกสาวของเขานั้นถูกวางยาข่มขืน และถูกฆ่าจากฆาตกรที่คาดไม่ถึงครับอังเดอุทิศทั้งชีวิตเพื่อไล่ล่าคอมบาร์เขาได้เรียกร้องให้มีการชันสูตรพลิกศพครั้งที่ 2 และแล้วร่างกายของคารินกาก็ถูกขุดขึ้นมาในที่สุด และได้พบเรื่องที่น่าตกใจอีกเรื่อง พบว่าอวัยวะเพศของเธอนั้นได้ถูกผ่าออกไปทั้งหมด และไม่มีการทดสอบสารสีขาวในช่องคลอดของเธอครับ รายงานการชันสูตรพลิกศพได้รับการตรวจสอบโดยศาสตราจารย์สแปนครับแห่งสถาบันนิติวิทยาแห่งมิวนิกสแปนสงสัยในคำให้การของคอมบาร์และสรุปว่าการฉีดธาตุเหล็กและโคบอลต์นั้น เป็นข้ออ้างในการทำอะไรบางอย่างมากกว่า เมื่อทางการปฏิเสธที่จะเปิดคดีของลูกสาวของเขาอีกครั้ง เขาเองก็ไม่สามารถปล่อยผ่านกับความอัปยศที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของเขาได้ อังเดได้เดินทางไปเยอรมนีเพื่อส่งใบปลิวให้เพื่อนบ้านของคอมบาร์กด้วยข้อความที่เขียนไว้ว่า ผมขอเขียนถึงชาวเมืองทุกคนในที่นี้ ผมรู้ว่าพวกคุณต้องรู้ว่าในเมืองของพวกคุณนั้น มีหมออาชญากรคนหนึ่งได้โปรดจงบอกชื่อของมัน และที่อยู่ของมัน และบอกมันด้วยว่ามันคือฆาตกรที่ได้ข่มขืนและฆ่าลูกสาวของผม จากนั้นไม่นานครับ เขากล่าวภายหลังว่าคอมบาร์กนั้นได้ต่อสู้ทางกฎหมายครับ ในข้อหาคดีหมิ่นประมาท และได้รับค่าเสียหาย 150,000 ปอนด์ครับ อังเดจึงปฏิเสธที่จะจ่ายเงินครับ หลังจากรณรงค์เป็นเวลาหลายปีในที่สุดอังเดก็โน้มน้าวเจ้าหน้าที่ให้ยื่นฟ้องคดีฆาตกรรมของคอมบาร์กกลับมาอีกครั้งครับ ในปีพ.ศ. 2538 การพิจารณาคดีทั้งหมดนั้นไม่เกิดขึ้น เนื่องจากเยอรมนีปฏิเสธที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดน โดยระบุไว้ว่าคดีดังกล่าวปิดตัวลงไปเมื่อปี 2530 แล้ว และพลเมืองของชาวเยอรมันนั้นไม่สามารถส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้ เขาถูกตัดสินให้จำคุก 15 ปี แต่ไม่สามารถนำตัวเขามาลงโทษได้ เขากลับใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในเยอรมนี โดยที่ไม่ได้นึกถึงความผิดที่เขาได้ก่อ ขณะที่อยู่ในเยอรมนีคอมบาร์กถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานวางยาเพื่อล่วงละเมิดทางเพศผู้ป่วยวัยรุ่นในห้องทำงานของเขาครับ เขานั้นได้ถูกไล่ออกและลดบทบาทหน้าที่จากการเป็นหมอครับ แต่ได้รับโทษเพียงแค่รอลงอาญาเท่านั้นเอง หลังจากนั้นไม่นานก็ยังมีเหยื่ออีกหลายคนออกมาบอกว่าถูกเขานั้นวางยาและทำร้ายร่างกายอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากขาดหลักฐานทางกายภาพจึงไม่สามารถดำเนินคดีได้ครับ ในเวลาเดียวกันนั้นเองดานิเอเล่ก็หย่ากับคอมบาร์กหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ด้วยความโกรธแค้นครับ อังเดนั้นเขานั้นไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้กับการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เขาได้จ้างนักสืบเอกชนให้ติดตามคอมบาร์กครับ แม้ว่าเขาจะย้ายบ้านและเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ตาม เหมือนประโยคเด็ดในหนังเทคเก้งครับ I will find you and I will kill you
I will find you. And I will kill you.
ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2552 ตำรวจฝรั่งเศสได้รับเบาะแสที่ไม่ระบุตัวตนจากผู้แจ้งว่าบนถนนลูดูเทโลในเมืองเมาลูสนั้น พวกเขาจะได้พบผู้หลบหนีที่ฉาวโฉ่ครับ เมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาได้พบดรดีเทอร์คอมบาร์ครับ ถูกปิดปากและมีเลือดไหลอยู่เต็มหน้าอยู่บนทางเท้าครับ เรียกได้ว่ากำปั้นชำระแค้นก็ว่าได้ ทุกคนคงไม่ต้องสงสัยนะครับว่าคอมบาร์กมาที่นี่ได้อย่างไร André Bamberski ครับเบื่อหน่ายกับการรอคอยวงล้อแห่งความยุติธรรมหรือกฎแห่งกรรมที่ช้าเหลือเกิน และเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ด้วยกำปั้นแห่งความแค้นของเขานั้น เขาจ่ายเงินให้ชายหลายคนเพื่อลักพาตัวคอมบาร์กมาที่นี่ครับจากบ้านของเขาในบาวาเรีย และขับรถมาที่เมืองเบาลูสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งตำรวจก็พบว่าเยอรมนีนั้นเรียกร้องให้ส่งคอมบาร์กกลับมานะครับ และกลายเป็นว่าอังเดเป็นผู้มีความผิดในการลักพาตัวผู้ร้ายข้ามแดนครับ ทนายความของคอมบาร์กพยายามจะยุติการพิจารณาคดีถึง 7 ครั้ง แต่ก็ไม่เกิดผลใดๆครับ ในตอนนั้นเองเหมือนเป็นเส้นชัยที่อังเดตามหามาตลอด ชัยชนะที่เขามอบความเป็นธรรมให้กับลูกสาวของตัวเองนั้น การแก้แค้นครั้งนี้ของเขาสำเร็จลงแล้ว อังเดยังกล่าวอีกว่าการพิจารณาคดีครั้งนี้ถือเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดที่ทุกๆ อย่างเริ่มต้นขึ้นมา ที่ที่ผมเหน็ดเหนื่อยมากว่า 29 ปี ความไม่เป็นธรรมและความผิดพลาดของศาลเป็นเรื่องจริงที่ผมไม่อาจยอมรับได้ แต่ผมก็ไม่ได้เสียใจอะไรเลยกับสิ่งที่ผมได้ทำลงไป แม้ว่าผมต้องสละชีวิตบางส่วนของผมไปก็ตาม อันนี้เป็นบทพูดของอังเดที่กล่าวไว้นะครับ คอมบาร์กถูกตัดสินว่ามีความผิดในฐานเจตนาใช้ความรุนแรงจนไปสู่ความตายโดยไม่สมัครใจ เขาถูกศาลตัดสินจำคุกทั้งหมด 15 ปี ในที่สุดก็ได้ยุติข้อพิพาทครั้งนี้ลงได้ นี่ถือเป็นเรื่องราวของศาลข้ามพรมแดนที่แปลกประหลาดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของกฎหมายก็ว่าได้ครับ และยังมีคำกล่าวของอังเดบางส่วนอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ความคิดแรกของฉันคือฉันทำเพื่อคารินกา สิ่งที่ฉันสัญญาไว้กับเธอ สิ่งที่ฉันต้องการคือการพิจารณาคดีที่สมบูรณ์และยุติธรรมมากที่สุด ตอนนี้ฉันได้บรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว ความยุติธรรมได้เกิดขึ้นในความทรงจำของเธอ และตอนนี้ฉันสามารถไว้อาลัยให้กับเธอได้แล้ว อังเดได้รับการพิจารณาคดีในฝรั่งเศสจากการมีส่วนร่วมในการลักพาตัว เขาสารภาพและยอมรับทุกข้อกล่าวหาครับ อังเดได้รับโทษจำคุกทั้งหมด 1 ปี ทิ้งท้ายด้วยอัยการยังยกย่องให้กับอังเดว่า เขานั้นมีความกล้าหาญและความอุตสาหะที่นำฆาตกรฆ่าลูกสาวของเขามาลงโทษ ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวต่างๆที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับ ที่ชอบพูดคุยสามารถพูดคุยหรือนำเสนอเรื่องราวต่างๆได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับ เพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุก และก่อนจากลากันไปเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับการแก้แค้นของอังเดกันบ้าง สามารถพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ